มาเด้อเนาะ
หัก ลงไป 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 หมดเลย แน่นๆ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หมานคัก มาพ้ออิหยัง มาเบิ่งกันพี่น้อง จัดไป พี่น้อง พี่น้อง เจอยังพี่น้อง พี่น้อง โอ้โห โอ้โห
ของแท้ไม่แท้ หมดเนี่ย
แท้พี่น้อง แล้ว เจอแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว นู่นนะ ส่องไฟไว้ลูกขาวไปนู่นเลยพี่น้อง นู่นนะ นู่นนะ โอ้ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เหยียบเอาเห็ดนะ ดูพี่น้อง มาแล้ว มื้อนี้มาแล้ว นี่ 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 เดินมาบ่ ปาด โอ้ ปาด เห็นบ่ เห็นขาขาวจุนพูนจุนพูนบ่นะ อู้ นี่อีก ว้า แกเนี่ย อู้ หอมใหญ่เลย นี่ นี่ โอ้โห คักบ่พี่น้อง เอ้ย อย่าปาก อย่าปาก อย่าปากดัง กำลังบานเลย ออกตุ่มๆ ก็มีเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ กำลังบาน โอ้ย โอ้ บักใหญ่อะ โอ้ย พุ้นนะ สิงไปพุ้นนะ ขาวจุนพูนนะ เห็นบ่ แม่นเบิด แม่นเสียงพุ้นนะ นำใบนำเงาหลายคักพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกอะ เห็ดโคนให้บ่แม่นเห็ดปวก มาตุ่มๆ เลย พุ้นนะ กองมา ขาวจุนพูนนะแม่นเบิดนะ จุ่มให้เบิ่งเด้อ อู้ พุ้นนะพี่น้องเอ้ย คักใบคักเงาบัดเนี่ย เต็มตีนมาคำดีแล้วบัดเนี่ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย นี่แค่เก็บน้อยๆ นะ ตรงนี้นะ เนี่ย ของแท้
เขากำลังสวย เขาแตกแล้วว่าผู้นี้
โคกแตก โคกแตก
กำลังละอ่อนเลย
งามครับ
สาวน้อย
จิ้มเอา จิ้มเอาเลย แล้วก็ถ่ายคลิปอย่างเดียว พี่น้องเนาะ เนี่ย
เมียไม่ด่าแล้ว ขายาวๆ อวบๆ อวบๆ กำลังผุ ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็ไม่ทันแล้ว มันแทบจะโรยแล้ว โอ้โห นิ้วผมใหญ่ๆ นี่
เห็ดปวกของแท้เลย
ดินแตกๆ เลย
งดงาม งดงาม เอาไฟส่องไปนี่เห็นขาวสะท้อนเลยนะ
สะท้อนแสง
เห็ดอันนี้
ทำแบบมืออาชีพเลยเนาะ
จัดไปเฮ้า มื้อนี้นะ จุ่มนึงนะ เออ นะ
หมด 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 ลั่นปัด ลั่นปัดนี่ มีโคกแตก
เต็มถุงเลย ถุง 10 กิโลเนี่ยต้องเต็ม
เต็มแน่ แต่นี่แค่กลุ่มเล็กๆ เอง
เออ เสียบเอา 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 เห็ดโคน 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 โคราชก็มีเห็ดโคนคือกันเด้พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้ พุ้นนะ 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 เนี่ย พุ้นนะ โอ้โห เติมมื้อนี้
อย่าเพิ่งสั่งเด้อ ยังกินไม่อิ่ม
เหี้ย พี่น้องคักบ่ อันนี้ยังไม่หมดนะครับ แค่เก็บได้นิดเดียวนะฮะ มีเรียงให้ดูกันนะครับ บักหลาย ขอบอกเลย จัดไปครับ เดี๋ยวไปเก็บก่อนครับ นู่นน่ะ โอ้ นี่อีก ยังบ่เบิดเทื่อเนี่ย สองดอกแค่ เดี๋ยวไปเก็บข้างบนพี่ช้างนะ มื้อนี้คนดวงดีไปขี้ก็เจอเห็ด อู้ นี่ดอกใหญ่เลยว่ะ ช้าง
หอมเลย หอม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 
ของแท้มื้อนี้ จัดไปครับ นะครับ เราเก็บสองคนไม่ไหวนะครับ ต้องเรียกกำลังเสริมนะครับ <laughs> นี่นะครับ ดูเห็ดของเรานะครับ นะครับ โอ้ ดาบูดา ป่าไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะวันนี้ นู่น นั่งเก็บอยู่ทางนู้นก็มีนะ
2 ชั่วโมงยังไม่แล้ว เห็ดปลูกเลย
ครับ สุดยอด เห็ดปวก เห็ดปวก เอ้ย เห็ดนั่นก็เห็ดโคน
โคน
จัดไปครับมื้อนี้ โอ้ เดี๋ยว พักกินน้ำก่อน มันหลายโพด โอ้ย เก็บเห็ดจนเหนื่อยเนาะ นี่ เนี่ย นี่กองนึง นู่นอีกกองนึง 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 นู่นอีก เก็บกองไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้ากองแล้วพี่น้อง
ตรงไหนอีก
ยังเหลืออีกหลายนะ โอ้ เห็ดโคน มื้อนี้รวยอีหลีว่ะ ฟุกคักเอ้าพี่ช้าง
เขาถูกหวยกันแล้วทุก
เออ นี่มันยิ่งกว่าถูกหวยอีกมื้อนี้
ยิ่งกว่า ได้เลย ไปเรื่อยๆ ยอดวิวอุดอยู่นะ วิ่ง
แน่ บ้านจะบอกอยู่นี่ อยู่นี่
นี่ก็เดินหาอยู่ อยากเดินเดินอยู่แต่
ลงแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่พี่น้อง นี่ นี่กองนึง นู่นอีกกองนึง เราเก็บกันหมดแล้วนะ หมดแล้วบอก น่าจะหมดแล้วเนาะ นี่กองนึง นี่ช้างหอบยังมาน่ะนะ
มีแต่ดอกตูม
นู่นกองอยู่นู่นอีก เดี๋ยวเก็บใส่ถุงกันครับบัดนี้ โอ้ มันจะแซ่บด้วยนี่ บดยามตอนมาเลย สองบดเดียว โอ้ ถุง 10 กิโลวันนี้เต็มแน่นอนนี่ คักโพดห้องมื้อนี้ หมานแฮง เหมือนเห็ดปลูกเลยเนาะ อันนี้ไม่ใช่เห็ดธรรมชาตินะครับ เราเอาเชื้อมาไว้ในป่าแล้วเราก็มาเก็บทำคอนเทนต์นะครับ
แอบโรยไว้
แล้วเขาหาว่า เอ้ย เห็ดปลูก ก็คือเห็ดปลูก
โอ้ จะเต็มถุงเลย
เต็มถุงเลย
นี่เก็บแค่ครึ่งเดียวอยู่เลยเนี่ย
ถุง 10 กิโลเต็มแน่นอน
โอ้ นี่ก็ 3 โลได้ 4 โลได้ 4-5 โลแล้วเนี่ย แบกหลังแอ่นเลยวะนี่
นู่นอีก เหลืออีกสามสี่กองนู่นน่ะ
มีแต่กองใหญ่ๆ มีแต่กองขาวๆ เละ
เละไหม เอาผ้ามาห่อ
โอ้ ติดดอก ตอนเราออกเนี่ยเละมาก ตอนใส่มันเท่าไหร่หรอก
เทออกเลย
เทออกมันก็
เนี่ย เป็นครั้งแรกเลยนะที่ Eak Diving มาเจอเห็ดปวก ไอ้เห็ดโคนเยอะขนาดนี้นะพี่น้อง ยอดเลยครับ
เห็ด
โคนโคราชบ้านเอง
เห็ดโคราช ของแท้
หมานคักพี่น้องเอ้ย ยอดดี มันสิเละบ่เนาะ
อย่าไปเขย่า
มันหลาย มันหนักอะ มันหนัก มันจะทับกัน
ของใส่ก็ไม่ได้เอามา
ดีนะมีถุงอะ ใครห่อถุงมา
อันนี้เราไม่ได้หาเพิ่มนะ แค่หาตรงเดียว
เต็มพุงอะยะพี่น้องเอ้ย ถุง 10 โลนี่ <laughs> ของแท้พี่น้อง เห็ดโคนโคราชบ้านเอง จัดไปครับมื้อนี้
ของ
โอ้
โอ้ย เป็นใจจะขาดแคลน หัก
ลงไป
หมดเลย
แน่นๆ
5 กิโลบวก ไม่ขาด สุดยอด ไหลเลย
หักหมดเลย
ไป
จะเก็บตัวไหนนะ เก็บเมา
นี่ครับ
เบื่อตายกันให้หมดเลย
กำลังแบ่ง แบ่งสาม แบ่งกันไปอย่างนี้แหละ จุบจุบจับจับจับไปเจอเลย
ไปถึงก็วีครับ
คนเก็บอุตส่าห์ถนอม
เห็นไหม ชุดงาม
อ๋อ เป็นบัตโถ
มาแล้วลม บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กับข้าวก็บ้านๆ นี่ละของแท้ เห็ดโคลน แกงเห็ดโคลน ใส่ผักขี้ตู